ซอยจุ๊สุกครั้งแรกในชีวิตพะนะพี่น้องค่ะ โอ้ย เบิ่งแจ่วเฮาเนี่ย เป็นตาแซ่บคัก สรรหารังสรรค์มา บอกแล้วอย่าให้กินสุกมันแค้น 30 ปีก็มีมาพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ แจ่วอะ ตับสะดุ้งดุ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 งเลย หวานจ้วย กินสุกแล้วมันแค้น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ ปุณปุณพาเพลินมื้อนี้พามากินตับสะดุ้งพี่น้องค่ะ คุณเนี่ย ซอยจุเหมือนกันแต่เป็นซอยจุสุกครั้งแรกในชีวิตพะนะพี่น้องค่ะ โอ้ย เบิ่งแจ่วเฮาเนี่ย เป็นตาแซ่บคัก สรรหารังสรรค์มา บอกแล้วอย่าให้กินสุกมันแค้น นี่สายสุกกินได้พี่น้องค่ะ หวาน ถั่วฝักยาว งามงาม อวบอวบ 30 กีบก็มีมาพร้อมค่ะ เอาทำไมไม่กิน
เอาแล้ว เอา
มันก็กินได้แต่ว่าเราก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่ปุณจะตัดเสียงออกเหรอ
ไม่ ไม่เอาออก
ก็ไม่เอา ก็เหมือนกับอะไรไง ไอ้ที่กิน
อ๋อ กินกับน้องสาวค่ะวันนี้
เออ น้องสาวมาเร็ว น้องสาว
ต้องขอหน่อยค่ะแม่ นั่งก็พื้นเนาะพี่น้องค่ะ แล้วทำไมกรี๊ดใส่อ่ะ นี่พี่น้องตับหวาน ตับสะดุ้ง
กินด้วยไหม
นี่ใส่อ่อนพร้อมใช่ไหมคะ เอามาทำไมลูก
อยากสบายนั่งกดเขา
ยำพี่จังหวะบ่
อร่อยมากๆ เลย
ฝีมือพี่ใบหนักอร่อยมาก
ใช่ไหม ปรุงอร่อย บ่เพิ่มหรอก ตรง
อร่อย
กินเยอะๆจะได้อ้วนๆเขาอ่ะ
โอเค
ไม่เจอน่ะ
ยังกับ
มากินมันสิบ่มีแห้งสู่เขา
สูมัดมาซ้ำไป
สู่มันบ่สนลูกไผ อืม อยากมันกินไม่ค่อยแซ่บ
อร่อยสุด
กินคนเดียวมันเหงา
ๆมาจากเหรอ
อืม
นึกว่า บอก
อยู่กุยลาบ่มันเข้ม
อืม เป็นโรคไตไปเลยจ้า
อ๋อ มีตองอยู่ห้าไปเจ็ดกล่องยัง
อืมงานอะไร
งานแต่งค่ะ
เหรอ
ห้าเจ็ดกล่องยัง
เขากินดองเขากินจุ
อืม
นะ
เขาซอย เขาซอยหน่องเขากับซอยจุเหรอ
ใช่
อืม
คนมันสิหัดเป็นดาวไหม
ดาวสิลม
หยุด
แล้วก็
ดาวตกตก แก้บัตร
ดาวหวานดาวบักทั่วกับหวาน
เราแก้วเข้ม
หยุดแน่
ส่วน
อืม
เขาร้องเกือบเหรอ
อืม
นี่แหละ
มัน10:30เหรอเขายังไม่แห่เหรอ
แห่อะไรเขาแห่แต่เช้าแล้ว
แล้ว
อ๋อ
อันนี้อาจจะทำให้แบบญาติเต้นเฉยๆหรือเปล่า
แบบ เออให้คนแบบไปเต้นอะไรแบบเนี้ย
มีเอาใจคนกินซุปพี่น้องค่ะ
ไปดูนะเป็นเรื่องของยังวะ
เป็นใส่มาหัวลีเหรอนึง
ถ้าเราจะไปเต้นตอน เป็นทางมีแฟนอยู่กัน
<laughs>
เลย
เออเต้นทางอะไรล่ะ
เอว เอวมันแข็งไป
เล่นมันนี่ยังเห็นหัวค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เล่นเอวใหม่สิ
ไม่อะ
ทำใหม่
ทำไม่เป็น ไม่เคยเต้น
ไปไหมวันนี้ไปอยู่สารคามไหม พรุ่งนี้ก็ตื่นมาเล่นกีฬา
ให้ไปนอนไหนนอนกลางได้ไหมล่ะ
ได้
ถ้าให้นอนตรงกลางได้ก็จะไป
กลางห้องได้อยู่เพราะว่าเตียงอยู่ขอบ
เออนั่น
วันนี้เตรียมไว้บ้าง
เออเอา
อืม
ไม่หรอกไม่ไปเป็น A B C ใคร
มาคนเดียวพูดได้เฉย
อืม
ๆเดี๋ยว
ตัวได้มาบ่
ไม่
บททั่วยังไม่หวานดีค่ะ มาทำขนมจีนน้ำยากินไหม
ได้
ทำตอนไหน
เที่ยงอ่ะ โอ้ยมันก็เที่ยงแล้วหิวไหม
จะไป
จะไปซื้อไหนล่ะ
นี่แค่10 โมง
ไม่มีเครื่อง ต้องไปซื้อ
ใช่ตะไคร้ก็หมดแล้วตัดเอาของอนามัยจนหมดแล้ว
มันต้องใช้เครื่องบินเหรอ
ใช่
เฮลิคอปเตอร์
เครื่องตัดหญ้าก็ได้
ก็จะได้เรามี
โอเค
ไม่มีพังหมดแล้ว
ไปเรียกพี่ปีมาเคลียร์ใช่
ไม่ได้
ปีดา
โอ้กูเดี๋ยวต้นมา
อิ่มดอกไม้เยอะเป็นข้าวโพด อิ่มแล้วพี่น้องคะ หวานมันด้วยกินทั้งแขนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ตามสกีกับมี่มาพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ